ไปกันต่อครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาถักเหล็กอาเสด้านหน้าตรงนี้กันนะครับ เพื่อนๆก็เดี๋ยววัดลงมาผมจะทำประมาณสัก ยี่สิบห้า เซนนะครับจากนั้นก็วัดแนวยาวลงไปด้วยเลยนะครับไหนๆขึ้นมาแล้วก็วัดตัดทีเดียวเลย ยี่สิบห้า เซนตรงนี้เป็นแนวตั้งก่อนนะครับเมื่อได้แนวตั้งเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะทำการเชื่อมติดกันแบบนี้นะครับ โดยตัดเป็นเศษมาสักหนึ่งนิ้วนะครับ มาเชื่อมไว้เป็นแป้นยึดสกรูติดกับเสานะเพิ่มความแข็งแรงนั่นเองนะครับ เชื่อมเสร็จแล้วก็ตัดออกให้เหลือฝั่งเดียวนะครับ เมื่อตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะนำไปติดตั้งที่เสาแบบนี้นะครับ โดยการเจาะแล้วก็ยึดน็อตนะครับ จากนั้นก็นำเหล็กท่อนยาวนะครับ ที่จะนำมาถักเอามาใส่ไว้ด้านล่างแบบนี้นะครับ นี่ครับเจาะยึดน็อตแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ จากนั้นเดี๋ยวจะไล่เชื่อมเหล็กทั้งหมดให้ติดกันนะครับโดยไล่เชื่อมไปทีละจุดเลยนะครับ หลังจากที่ผมเชื่อมเหล็กทั้งหมดติดเข้าด้วยกันแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการแบ่งช่องนะครับ ตัวนี้ผมก็จะแบ่งเป็น หก ช่องนะครับ เมื่อทำการแบ่งช่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะไปตัดเหล็กมาใส่เป็นตัวตั้งนะครับ แล้วก็ไล่เชื่อมติดไปทีละจุดทีละจุดแบบนี้เลยนะครับ เมื่อติดตั้งตัวตั้งเสร็จเรียบร้อย ผมก็จะทำการตัดตัวเฉียงตัวนี้นะครับ มาเชื่อมติดไปทั้งแถวเลยนะครับ โดยวิธีการตัดเหล็กตรงนี้ผมก็จะใช้วิธีการทาบขีด แล้วก็นำไปตัดทีละท่อนนะครับถักเหล็กอาเสตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็ทำการทาสีนะครับ โดยขั้นตอนนี้แม่บ้านของผมเป็นคนจัดการเองเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปสร้างบ้านด้วยตัวเองแบบนี้อย่าลืมกดติดตามผมไว้เลยนะครับ